โดยมากเขาอยากเซิงวันพระนั่นล่ะ
ขึ้น15เด้มื้อนี้ เอาบาด
เอาเอา
เอาได้บาดนี้บ่เหลือ มับบาดนั้น
ขึ้นดีๆ ขึ้นตรงๆยังบ่แม่นอยู่ ไว้ดีๆ
เอาดีๆเอาดีๆ เข้ามาใกล้ๆ ถอยหน้าถอยหลังให้ยังดี
เดี๋ยวเขาอยากได้ลูกงามเดี๋ยวที่พยายามบอกเขาดอก เป็นผู้แก่มาให้ จักได้จังซี่สบายไปนั่งบัด
บริการ ผู้บริการต้องฮู้จักไหม
ยังว่าเนี่ย
ลูกค้าอยากได้หยัง
จักแล้วบาดเนี่ย บ่หาตะบอก
มองสิได้เงินแก่ไหม บ่ให้เงยเด้อบาด อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ปลูกไปรถ
ผูกไว้หั่นโลด
เอาถอยหลังมาอีก
ผูกใส่ทางหน้า
เอาซ้ำบางอย่างนี่ก็
ย่านมันนั่นผูกเหล็กขาบัก เย็บ เย็บ
ต้องให้มันเด้งคักๆนะอืด
เออให้มันอืดคือบาดที่แรกนั่นได้ครับ
หลังแอนอยู่เลย บ่พลาดเลยบ่ได้ซ้ำ มารอบเดียวบ่ได้ซ้ำคันหลังแอน
เออ
ตู้น้องบอกว่ามันห้วยมันเอาสามเทื่อ มันสิเอาอีกแล้วจนพอใจเนาะแบบว่าแต่ว่ามันโดนแหม
อันนี้ก็จนพอใจผู้ล้านเลย
โดนนะ
ใต้แฮงอยากเซิงอยู่
มันพอดีกับมันขึ้นพอดี
แต่ว่าจนว่าแม่นี่คือละมัน
น้ำหด
มันได้จังหวะมันก็แบบว่าห้วย แต่ว่ายามันข้าวเดียวโพด
มันเด้งบ่ได้ถนัด
จ้า มันค่าตัวนี้บอก
แม่น
เล็กตัวนี้ เอาดีๆ
ต้องเอาไม้
มันสิเป้า
ไม้ขอนใหญ่ๆนะ
มันรัดได้หนาไว้
เออ
รัดขามัน
แม่นบ่
แม่น เหล็กบ่ค่อยดีคือไม้
บ่ให้ตัวแม่แล่นไปทางหน้า
ขอนเฮาก็
ให้มันยืนอยู่ซ้ำละลักษณะซ้ำนี่แหละ
ลูกหลานอาจสิบ่ฮู้เพราะว่าเรา
เออต้องเฮาต้องมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆดอก
ค่ะเพราะว่าจังใดก็บอกเอาเพราะว่าเขา
แต่ว่าตัวนี้บ่ต้องเอาขึ้นสูงจังซี่เอาซ้ำนี่ ไม่นะ
เพราะว่าตามจริงหม่องนี้แล้วเป็นหม่องอาบน้ำแล้วเด้
เออแม่น หม่องยืนอาบน้ำแม่จะดอกอันนี้จังเฮ็ดต่างหากเฮ็ดคอกผมก็ได้มุม
เฮาบ่ต้องเฮ็ดสูงแม่นบ่ค่ะ
กับพื้นโลด
เอาคอกจังก็ได้นั่นเอาข้อดีออกก็อยู่แล้ว เพราะว่าไม่
เวลาสีดยุกสีดยาว่าซ่านได้เฮ็ด
เวลามันดิ่งเวลามันอัด
ดีๆนะลูก
ได้บ่น้องบังหั่น
ได้
ตอนพ่อใหญ่หนองว่าที่นั่นก็ย่างหางให้
น้ำหีก็บ่แตก
ดีนะ
คือสุดก่อน
แสดงว่ามันเป็นสัตว์คักเนาะ
อันนี้มันให้กับเรื่องเมื่อวานนี่
เป็นสัตว์คักย่างหางให้แล้วโอ้ยมันให้ท่ามันกะ ดู
อันนี้ก็ได้อยู่
บัวเด้มันเป็นบางตัวเด้
บ่พอ15 นาทีแหม่พ่อ
มันเป็นบางตัวตัว
เราก็บ่ ว่านี่
อันนี้ก็ขึ้นน้ำแตกซะโอ้ยก็บ่ผ่านละ
แต่ว่าลำโตมันกำลังได้การเนาะ
น้ำไหลยาวปานนี้
บานี่บัดสุดท้ายนี่
แม่น
ขนาด 3 ปีวะ
น้ำเฮียเลยแหม่ อันพ่อใหญ่เนี่ยจะโอ้พ่อละละพ่อ
มันหล่น
มันหลายที่สัตว์
มันกำลังคึกรุ่นนี้เลยกำลังคึก
ข้างอยู่แล้วกล้วยรุ่นนี้นะ
เพราะว่าเรากับบ่ค่อยได้เซิงแหม่พ่อเดือนหนึ่งสองเดือนเทื่อนึงสิ
เทื่อที่แรกก็ล่นน้องเทื่อที่แรก ล่นเลย
น้ำอันนั้นพ่อน้ำผู้หญิงครับน้ำเป็นตัวแม่
หน้าตัวแม่บอก
ครับ คันมันขึ้นนะครับตัวผู้ขึ้นนี่น้ำแตกซะออกตัวแม่
คล้ายๆว่ามันอันคล้ายๆมันก็สิ
มันหับกัน
หับกันคือจังคนนี่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
คำว่าครับก็บ่มีลูกคือว่า
จ้า อันนี้นะลูกไปดองกันเด้
ส่งมาจากเมืองไทยอ้วน
โอ้ยเมียงามเลย
อันนิสาเนี่ยก็บ่มีสามตัวพ่อ แปลกหน้าแม่อยู่บ่ค่ะ มันแปลกคือเก่าอยู่บ่
แม่น อย่างนี้ขึ้น
แม่ผู้เลี้ยงตลอดมันบ่ค่อยฮู้แม่ต้องถามผู้โดนๆมานะ
อ้วนกว่าเก่าเด้
เรามาเห็นดิ
จ้า
อ๋อมาเดือนใดคือบางยานี่บ่ครับ
อู้มาหลายเที่ยวเด้เที่ยวนึงหันเที่ยวที่สามนี่มาหนึ่งหัน
อ๋อ มาแต่มันน้อยๆบ่ครับ
แต่น้อยๆตั้งแต่ตัวนั้นหักก็ออกนะตัวน้อยๆนะแม่น่ะ
ครับ
แสดงว่า
ลูกอีเทาบ่
เราเป็นบ่าวสักหน่อยอยู่
มาบ่เห็นไผเที่ยวไหนมีไผละนั่งอยู่หันคนนึง
จ้าเพราะว่าบ้านละเห็นเล่าแหม่สิแม่นลุงอ้วนบ่
ที่ว่าไปเล่นน้ำพญาโนอยู่หัน
จ้าเพราะว่า อันยังบ่ลึงหน้าแหม่พ่อ
เอา
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เอาดีเลยลูกหนึ่งสองได้เชียร์พร้อมตัว ทางเทียได้ย่องเอาดิ
ย่องเอาแล้ว
เอาลูกเอาดีๆเด้อ จังว่าอัดวิดีโอลงไปเขาจะว่าเอ้าแม่ บ่ไหนแม่เสียเอาว่าซั่นเอา
ว่าจัง สิได้เอาให้พ่อพร้อมมันจังชัด แต่ว่ามีใบผสมให้อยู่ดอกครับ
มีใบเกิดใบหยังให้เรียบร้อยนี่นะอย่ามาใกล้หลายลูก
เอิ้นมันเล่น
ฝุ่นอยู่เลาะฝุ่นก็ได้อันนั้นเราบ่เคยมา
จะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น
เพิ่งอยากเบิ่งทั้งย่าน
โอนหางมันก็ดี ตัวผู้
แต่ว่ามันสู้ตัวเราถึงว่าเรา
โอ้ควายใหญ่นี่มันบ่ดื้อดอก
จ้ามัน หูเด้คันอันนี้แต่ว่ากับยามมันอยากเซิงกับเบิ่งใจมันเอากับบ่
จะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น
เออ
กล้าใกล้ละพ่อ
เอากับเบิ่งเอา
ยามมันอยากเซิงวันพระ
มันหวงมันหวง
โอ้มื้อนี่วันพระใหญ่พอดีเพิ่นมีมันจะเซิง
แม่น
โดยมากเขาอยากเซิงวันพระนั่นล่ะ
ขึ้น15เด้มื้อนี้
เอาบาด
นั่งดีลูกหนึ่งสอง
เอาเอา
เอา
สาม
เอา
ได้บาทนี่บ่เหลือ
เอาเร็วๆลูก
มับบาทนั้น
ฮะ ลงน้ำซะก่อนลงน้ำอีกซะก่อนแล้วก็
ลงน้ำจักเกลือก่อน
เอาลงน้ำก็ลูกไปก็จังกะสีดน้ำให้มันก็ได้ลูก
สามเทื่อแล้ว เอาอีกบ่พ่อ
เอาอีกจักดอก
ครับ
ลงน้ำก่อน
สีดน้ำให้ตัวเมียเนี่ย
ให้มีแห้ง มีแห้งมากมันก็น้ำอีกมันก็จังเอาไป
สีดน้ำเอา ถ้ามันบ่อยากลงก็ได้เอาน้ำมันนะ
มันอยากเฝ้า
บ่ลงหรอก
มันอยากเฝ้าของมันติดใจของ
จ้าเอามันจนพ่อพุละ
เออ
เอาจนอีแม่มันหนี
<laughs> ติดใจของ
แต่ว่าของพ่อใหญ่นั่นหันอีแม่มันบ่เอาเลยได้พ่อ
เอาจนอยู่
เออ
คือมันจนพ่อหนูสังเกตเบิ่งมันหนีแหม่
มันจังติด
เออ
แสดงว่าพ่อใหญ่นั่นเลยว่าโอ้ย